สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กับจูนคนเดียวนะคะ โอ้ไม่ใช่
คนเดียวที่ไหน
<laughs> อันนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนด้วยนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณพิมพิชาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นี่การแต่งตัวของจูนนะคะ แล้วก็คุณมินนะคะกำลังใส่รองเท้าผ้าใบนะจ๊ะแสดงว่าเราต้องกำลังจะไป
กิน
ไม่ใช่ไปออกกำลังกายนะคะ ทุกคนเพิ่งจะจับมือสามัคคีกันนะคะ ทุกคนซึ่งจะไป วิ่งจะบอกว่าไปกินหมูกระทะเว้ยเมื่อกี้ <laughs> จะไปวิ่งนะคะ ทุกคนออกกำลังกายสักหน่อยกินเยอะแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปจากคลิปที่แล้วนะคะ ว่าพี่มินต้องออกกำลังกายนะคะ วันนี้จะออกกำลังกายจริง ๆ ไม่รู้ว่าคุณพิมพิชาจะออกจริงหรือเปล่า ก็มารอดูกันนะคะ ทุกคน
โอ๊ย
จะออกไหม
เหนื่อยแล้ว
อันนี้อันนี้มดกัดเขาเมื่อกี้ <laughs> คอแดงเลย ยังไม่ให้วิ่งเลยนะคะ แค่คิดว่าจะวิ่งก็เหนื่อยแล้วนะคะทุกคน
เหนื่อยแล้วอ่ะไปนอนกัน
ไปนอนอะไร วิ่งรอบนึงประมาณประมาณกี่กี่เมตรได้
กิโลหนึ่ง
โลนึงอ๋อรอบนึงคือโลนึงนะคะ วันนี้จูนว่าจะวิ่งแบบมันเป็นวันแรกเนาะว่าจะวิ่งสัก สามรอบไหวไหม เขาเนี่ย จะให้เขาวิ่งกี่รอบไปนะจะให้เขาวิ่งกี่รอบ
ไม่รู้
<laughs> โอเค นี่นะคะ ทุกคนแต่งตัวแต่จูนจูนว่าจูนแต่งตัวพร้อมกว่าพี่มินนะ นี่เออเออมาสิรองเท้าผ้าใบ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวป้าวิ่งอ่ะ
โอเค เดี๋ยวมารอดูนะคะ ว่าจูนจะวิ่งได้กี่รอบนะคะ วันนี้ไปไปดูกัน
ตอนนี้นะคะก็ถึงที่ที่มินกับจูนนะจะมาวิ่งแล้ว
จูนคนเดียวหรือเปล่า
ไม่รู้ มินอาจจะไม่ได้วิ่งอาจจะแค่เดินย่องย่อง
ยองๆเดินเอาก็พอหรือไม่ก็
เออเพราะว่า
ออกกำลังกายอยู่กับที่ก็ได้
วิ่งไม่ไหวนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูจูนบอกว่าตั้งตั้งงบไว้สามรอบ
ตั้งงบ
<laughs> เออมันตั้งไว้สามรอบดูซิว่ามันจะได้กี่รอบนะคะทุกคน
เออเดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ
เออเดี๋ยวมันจะไปแล้ว
วอร์มก่อน วอร์มก่อน
อันไหนมาโชว์โชว์วอร์มหน่อย <laughs> มวยจีนเหรอ นี่นะคะตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะที่มินจูนออกมาวิ่งนะคะ แล้วนู่นนะคะคือที่ที่จูนจะไปวิ่งนู่นนู่นนู่นคนเยอะมากๆเลยวันนี้
อันนี้คือ รอบแรกนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมาก ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งเหลืออีกสองรอบมาดูว่าจะสำเร็จไหม รอบที่สองแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็เหงื่อเหงื่อเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มเหม็นแล้วนะคะ เฮ้ยเหลืออีกรอบนึงนะคะสู้ๆขออภัยในความแบบว่า หน้าตาแบบนี้ด้วยนะคะแล้วถ้าเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าลมมันแรงมากแล้วก็คนเยอะ มากนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะได้เข้าสู่รอบที่สามแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่ารอบนึงนะคะเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะคะแสดงว่าวันนี้จูนจะวิ่งทั้งหมดสามกิโลเมตรนะคะทุกคนคือแบบว่า <laughs> เหนื่อยมากแล้ววันนี้คือมาวิ่งคนเดียวนะคะคือแบบคนเดียวเลยเพราะว่าพี่มินนะคะยังแบบวิ่งไม่ได้แล้วก็ <laughs> เหนื่อยให้ออกกำลังกายนะคะนั่งแบบนั่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาคุยโทรศัพท์ทุกคนไม่รู้คุยกับใครคุยกับชูหรือเปล่านะคะจูนไม่อยู่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ วันแรกนะคะเดี๋ยวเหลืออีกรอบนึงใช่ไหมเดี๋ยววิ่ง อีกรอบนึงแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะจูนก็วิ่งครบแล้วนะคะทุกคนสามรอบนะคะเดี๋ยวจูนกำลังจะเดินไปหาพี่มินนะคะทุกคน ไปดูว่าเขาคุยโทรศัพท์กับใครเออ ไป เหนื่อยเหนื่อยมาก นี่แม่นางตัวดีนี่
ค่ะมาแล้ว
คุยโทรศัพท์กับใคร
โอ้ยอากิ๊ก
กิ๊กคุยกับกิ๊กคุยกับกิ๊ก นี่
สู้นะสู้นะ
นี่เอาสิคุยกับกิ๊กคุยกับกิ๊ก
คุยกับแม่ แม่โทร
ไปออกกำลังกายหรือยัง บอกให้อย่าบอกให้ซิทอัพอะไรเงี้ยทำหรือยังไปซิทอัพก่อน
อย่ามาชี้สั่งนะ
ไปซิทอัพไป
อ่ะทำยังไง
ซิทซิทอัพเหมือนในคลิปที่แล้วไง <laughs> เออไป
ร้อยหนึ่ง
เออร้อยหนึ่งมา
ร้อยห้าสิบ
ไม่
ให้ทำอะไร
เลย ซิทอัพ เร็วๆเออนอนลง <laughs> ทุกคนพี่มินเป็นลมอ่ะทุกคนอุ้ยมาออกกำลังกายเป็นลมเลยอ่ะเธอ เธอ เธอ <laughs> เร็วๆซิทอัพ เอาลุกขึ้นมา ลุก <laughs> หนึ่ง เอา สอง
เหมือนคนจะคลอดลูกเลย
<laughs> ค่อยๆลงดิ เอาสามไม่ให้ห้ารอบพอห้ารอบพอเร็วๆห้ารอบห้ารอบ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
ห้ารอบอีกสองเนี่ยอีกสองพอเลย สอง อะไรเป็นไร
เหนื่อยอ่ะไม่เอาท่านี้
เอาวิดพื้น
วิดพื้นไม่เป็น วิดไม่เป็น
ถ้าถ้าอย่างนั้นพรุ่งเอยวันนี้ถือว่าเป็นวันซ้อมโอเคไหม
มีวันจริงอีกเหรอ
มีวันจริงสิเขายังไปวิ่งมาตั้งสามรอบ
หกสูงไหมล่ะ
หกสองไม่เอาอายเขาโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ลมน่าจะแรงแล้วนะคะไม่รู้ว่ามันจะเข้าเข้าไปเขาเรียกว่าไงนะเข้าเข้ารูไหมหรือเปล่านะ <laughs> ก็วันนี้นะคะสรุปนะคะจูนก็ไปวิ่งมาได้สามรอบนะคะก็ถือว่าเป็นสามกิโลเมตรเนาะอย่างที่บอกไปก็ถือว่าสำเร็จนะเป็นวันแรกที่แบบมาออกกำลังกายนะคะวันนี้พี่วินก็ซิทอัพไปได้แค่ห้ารอบเองสรุปใส่รองเท้าผ้าใบมาทำไม <laughs> โอ้ย
ใส่มาคู่กันไง
ใส่มาคู่กันนะคะซื้อรองเท้าคู่นี้นะคะซื้อมาตั้งแต่คบกันยังไม่ถึงปีอะเนาะสมัยนั้นเนาะนานมาก
สมัยตอนนั้นจูนก็เป็นคนอยากออกกำลังกาย ก็เลยแบบเธอเขาอยากออกกำลังกายพาเขาไปซื้อรองเท้าหน่อยเนี่ยแหละ แล้วมันก็วิ่งได้สองสามวัน
เอ้ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอบนี้จะมาวิ่งแบบจริงจังนะคะเพื่อร่างกายของตัวเองแล้วก็ของพี่มินด้วยละกันนะคะทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะคะเป็นคลิปออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน
ออกบนเตียงได้เหงื่อกว่าเยอะเลย
โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะคะตอนนี้
A few moments later.
<laughs> ทุกคนคะมินจะบอกว่าต่อมชั่วร้ายของมินทำงานอีกแล้ว เย่เย่ <laughs> ที่ผ่านมาคือแกล้งไม่สำเร็จใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่แกล้งหรอกไม่อะไรหรอกแต่ว่ามันวิ่งอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมินอะตอนวิ่งเสร็จใช่ไหมเวลากลับบ้านอะมินจะขี่รถกลับบ้านมินจะไม่รอมัน <laughs> ไม่รู้อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งนะแต่ก็แค่ขี่รถกลับบ้านแบบไม่รอโอเคป่ะทุกคนอันนี้มินว่ามินทำได้แน่ๆคือว่าจะบอกก่อนนะคะว่าบ้านบ้านมินกับที่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ไกลอะไรกันมากนะคะแต่ว่าเหนื่อยค่ะบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆแล้วเรามารอดูกันนะว่า <laughs> มินจะโดนด่าไหม
A few moments later.
เธอเดี๋ยวเธอลงไปถ่ายคลิปให้เขาหน่อย
คลิปอะไรอีกอะ
เขาจะถ่ายทางเข้าบ้านให้ทุกคนดู
ต้องถ่ายกล้องไหนกล้องหลัง
กล้องหน้าก็ได้กล้องหลังก็ได้
อ้าวมินมินโอ้โหใครรู้เห็นกับมันบ้างเนี่ยใครรู้เห็นกับพี่มินบ้างเออเออมันอันตรายเด้นี่ให้เดินกลับบ้านเฮ้ยมันไม่มีคนเลยนะดูดูเออเฮอเออมันร้ายนะไอ้มินมันร้าย นะทุกคน มันร้ายมากนะ มันไม่คิดจะย้อนกลับมาด้วยนะตอนแรกคิดว่าแกล้งเล่นๆนะ เออ ดูนี่เลยนะคะ เออ นี่ค่ะ ทางนะคะ ค่อนข้างจะปาดเปลี่ยวหัวใจมากนะคะ เออ <coughs> มันได้เตรียมกับใครไหม ถามก่อน พี่มินได้เตรียมกับใครไหมเออ เรียกเรียกพี่มินไม่ติดปากแล้วนะคะ ตอนนี้ มันได้เตรียมกับใครไว้ไหม เออ แล้วไม่มีรถผ่านไปผ่านมาด้วยนะ ดู ดู ดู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 เธอทำ เออ ใจร้ายมาก ทุกคนแล้วทางเดี๋ยวจะให้ดูทาง เออ มีไหม เอามีไหม เธอ เดี๋ยวเขาจะแกล้งทำเป็นขับรถหนีนะ เดี๋ยวเขากลับมารับ เออ ดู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  มีไหม คำนี้มีไหม มีให้ชื่น ชื่นอุราสักนิดนึงก็ได้นะคะ เออ ในที่สุดนะคะ ทุกคนก็ขอชื่นชมนะคะ คุณพิพิชาในที่สุดคุณก็แกล้งดิฉันสำเร็จนะคะ แบบแล้วกว่าจะถึงบ้านโอเค ทุกคนจูนขอวิ่งกลับบ้านก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมืด แล้วไม่รู้มีหมามีเหมอหรือเปล่านะคะ แถวนี้ เออ มาทำไม กลับมา กลับมาทำไม อ่ะถือกล้องแป๊บนึงถือกล้องแป๊บนึง
ถือทำไมอ่ะ
ถือกล้องถือถือไว้
เออกลับบ้านแล้ว กลับแล้วไม่ไปไม่อยู่แล้ว
ทีบสองตีนทีบสองตีน
Run.
เอาดีครับ เอาดีครับ มินก็จะบอกว่ามินก็คนจริงเหมือนกันนะครับทุกคน มินกำลังขับรถกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วจริงๆ <laughs> นู่นอะไรดำๆไม่รู้ ไปไปไป วู้ นะคะตอนนี้มินก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือบ้านแสนสวยของมินนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำการรอไอจูน <laughs> นู่น นี่ไอจูนถึงแล้ว อ่ะไม่ใช่ วู้
จะมาถ่ายอีก
แฮ่เด้เด้เด้ <laughs> เป็นไงออกกำลังกาย
ต่อยแม่งเลย เหนื่อยจะมาถ่ายอีก พอสักทีเหอะพอสักทีเหอะอย่าเจออย่าเจอ
ทุกคนคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ทุกคนให้จูนด้วยนะคะ พามินไปกินหน่อย อยากกินน้ำปั่นอะ <laughs> อยากกินน้ำปั่น น้ำปั่น น้ำปั่น